พ่อ พ่อ มานี่หน่อยสิพ่อเร็วพ่อ
ผีโพนผีล่า บอกข้า เสือไฟ อยู่ในป่า
พ่อมานี่เร็วพ่อพ่อ
อะไรลูก
น่ะ ตัวอะไรอะพ่อ
อ๋อโครงกระดูกนะลูก โครงกระดูกเสือไฟตัวขนาดนี้ต้องเป็นเสือไฟแน่ๆเลย แก้วเฮือนลงไปดูสิลูกว่าเขี้ยวมันยังอยู่ไหม ไปสิลูก เขี้ยวเสือไฟเนี่ย มันเป็นเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์นะลูก ผีคงให้เจ้า จึงพาเจ้ามาพบไง รีบหาเขาลูก
อันนี้หรือเปล่าพ่อ
ใช่แล้ว นั่นแหละเขี้ยวเสือไฟลูกเอาเก็บไปเลย
มันเป็นของข้าจริงๆเหรอพ่อ
ใช่ ผีป่าผีไพรให้เจ้า จึงได้พาเจ้ามาพบนะเก็บไว้ดีๆนะลูกนะ
พ่อ
เฮ้ยทำตะลงลงไปลูกเร็ว ลงมาลงเข้ามา ลงมาลงมาเร็วเร็ว ทำจะถล่มแล้ว เฮ้ย ลงไปเข้าไปก่อนทำจะถล่มแล้ว โอ้ยไอ้ขา โอ้ย ขาพ่อโอ้ยโอ้เจ็บขาโอ้ยโอ้ยครับ โอ้ย โอ้ย
ช่วยแม่ด้วยนะอา ช่วยแม่ด้วยนะ แม่เป็นไรก็ไม่รู้อ่ะอา
มังกร มังกรช่วยข้าด้วย ผีบนผีล่าง บอกข้าว่าทูน่ากับเพื่อนแกกำลังอยู่ในระหว่างอันตราย ช่วยข้าด้วย
แก้วเฮือนไปไหนเนี่ย
ไปป่ากับพ่อ แม่ก็เป็นห่วง
แม่เขารู้นะแม่เขาเห็นด้วย เขาว่ามันเป็นเสือไฟอะ
ข้ารู้ อยู่ในระหว่างอันตราย อันตราย
มนุษย์นี้หนออ่อนแอเกินกว่าสัตว์ ความเชื่อของคนเรามีมาก่อนเก่าเราขานสืบไป จริงเท็จประการใดสุดจะเข้าใจ
ทุนะ ทุนะ แก้วเฮือน ทุนะ ทุนะ แก้วเฮือน
โอ๊ย
พ่อ
หาพ่อ
เดินผีพ่อค่อยๆเดินพ่อ พ่อ ตรงเนี้ยเราปลอดภัยนะพ่อนะ พ่อเราเข้าที่ก่อนนะเดี๋ยวข้าจะตามคนมาช่วยเอง
อย่าไปเลยลูก มันอันตราย
โหพ่อ พ่อจำไม่ได้แล้วหรอว่าข้า มีเขี้ยวเสือไฟแล้วนะพ่อพ่อบอกว่าผียังกลัวพวกสัตว์ป่าก็ต้องกลัวข้าด้วยข้าไม่กลัวอะไรแล้วล่ะพ่อนะพ่อนะพ่อรอข้าอยู่นี่ก่อนนะเดี๋ยวข้าจะไปตามคนมาช่วยพ่อเองนะ
ทุนะ แก้วเฮือน
อามังคะ
ทุนะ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 หยุดก่อนทุนะทุนะทุนะ ทุนะเป็นอะไรเดินไม่ได้ แก้วเหือนพ่อเองเป็นอะไร
ถ้ามันถล่มน่ะ
ตายละ ที่ผีบอกแม่เองก็เป็นจริงแล้วสิ ทุนะเดินไม่ได้ ผี เป็นงาน
พ่อไปเถอะปะ
ผีทำ เดินไม่ได้เลย พวกเราลงมานี่แล้วเร็วเร็วเร็ว เร็วๆผีเล่นงานทุนนาแล้วทุนนาโดนมาได้แล้วผีเล่นงานทุนนาโดนไม่ได้เลยในพันกระดูกเหล็กของเรา
ทุนนะ สูเป็นอะไร สูเป็นอะไร
ข้าไม่ไหวแล้ว
สูเป็นอะไร
ข้าเดินไม่ไหวแล้ว
พ่อเป็นอะไร แก้วเฮือน
อะไรเหรอแม่
อะไรอ่ะฮะ นั่นอะไรอ่ะ
เขี้ยวเสือไฟนะแม่ ตอนข้าเข้าไปในถ้ำอ่ะข้าเห็นโครงกระดูกเสือไฟ พ่อบอกให้ข้าเก็บมา มันคุ้มกันข้าจากผีจากสัตว์ร้ายได้นะแม่
ไม่ ไม่นะ แก้วเฮือน เอาโยนทิ้งไป โยนทิ้งไป เอาโยนไป แม่บอกแล้วให้โยนไป อย่าเอามันเข้าบ้านนะโยนทิ้งไปแก้วเฮือน เจ้ารู้ไหมว่า ไอ้เขี้ยวเสือไฟเนี่ยแหละทำให้บ้านเราเนี่ยจะต้องพินาศวอดวายลำบากไปตามๆกันหันไปดูสิเนี่ยพ่อเจ้า ดูสิ เอาทิ้งไปเดี๋ยวนี้นะเอาทิ้งไป
ไม่นะแม่
แม่บอกให้เอาทิ้งไปนะ
แม่ปล่อยนะ
ไอ้แก้วเฮือน
มันเป็นของข้าดิปล่อยนะแม่
แก้วเฮือน
ความเชื่อของคนเรามีมาก่อนเก่าเราขานสืบไป จริงเท็จประการใดสุดจะเข้าใจท่าแท้ยังถึง ที่ซึ่งเป็นป่าเขามักจะมีเรื่องราวลึกลับซับซ้อน สุขซ่อนด้วยเวทมนต์ผีป่าสิงคนจนละเมอเพ้อพำอำนาจของมนต์ดำยังเหนือกว่าเวรกรรมที่คนเราก่อ
แม่ แม่คิดอะไรอยู่เหรอจ๊ะ
แม่กลัวลูก กลัวว่าผีบนผีล่างจะมาบอกว่าบ้านเราอะ จะมีอันเป็นไปอะลูก
ผีมาบอกอะไรแม่เหรอจ๊ะ
บอกว่าบ้านเราเนี่ย จะเกิดความวิบัติ ถ้านางแก้วเฮือนน่ะไม่เอาเขี้ยวเสือไฟไปให้พ่อเลี้ยงซะ นี่พอแม่ว่ามันก็หลบหน้าหลบตาแม่ไปหลายวันแล้วไม่ยอมสู้หน้าแม่เนี่ย แม่ไม่รู้จะทำยังไง
แต่พ่อบอกว่าเขี้ยวเสือไฟเป็นของดีไม่ใช่เหรอจ๊ะแม่
พ่อเลี้ยง หวัดดีจ้ะพ่อเลี้ยง
สวัสดี
พ่อเลี้ยงพ่อเลี้ยงจะมาเก็บตอกฉันเหรอจ๊ะเอาไว้งวดหน้าได้ไหมฉันยังไม่มีเลยตอนเนี้ยทุนน้าก็มาขาเจ็บอีกคนนึงอะนะพ่อเลี้ยงนะ
นั่นน่ะสิ ข้าได้ข่าวจากอีคำกองว่าทุนนะน่ะมันเจ็บเดินไม่ได้นี่ไงก็เลยจะมาฉีดยาให้
โอ้ เป็นพระคุณอย่างสูงเลยพ่อเลี้ยง แหมไอ้ทุนน้ามันบุญดีนะ ขึ้นบนเรือเลยจ้า
ไปสมศักดิ์
ทุนนะ ทุนนะ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่ะ
นะ ไปเลยนะ
จ้าลาเลยจ้าพ่อเลี้ยง
ทำไมขามันบิดๆอย่างเงี้ย
โอ๊ยทำไมขาลูกมันบิดน่ะโอ๊ยผีบนผีล่าง
เจ็บมากเหรอ ฮะ
ผีบนผีล่างช่วยลูกข้าด้วย
ลุกขึ้นไหวไหมไอ้พ่อเลี้ยงมันฉีดยาอะไรให้มันวะฮะ
พี่ พ่อเลี้ยงมาตื่นสิ พี่
อืม
พ่อเลี้ยงมา ตื่นสิ เร็ว พ่อเลี้ยงมาเร็ว
ฮะ ไม่เขาไม่ฉีดนะ
เฮ้ย ทำไมล่ะ
ไม่
พี่ไม่ฉีดแล้วพี่จะหายเหรอ ฮะ
ข้ากลัวมันลูกข้า แล้วถ้าขาข้ารีบไปคนอ่ะ ใครจะมาล่าสัตว์แทนข้า เขาไม่เชื่อกันหรอกไอ้หมอเถื่อน
ไอ้ทุนนะ
เฮ้ยไอ้สมศักดิ์เอ็งมาบ้านข้าทำไมวะ
ก็มาดูพ่อเองขาเป๋ไง
ขาเป๋เหรอมึงเอ้ยมึงแหละ มึงว่าพ่อกูเหรอฮะมึงว่าพ่อกูเหรอ
นักแก้วแล้วนะ
เฮ้ยหยุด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 ไปเฮ้ยเลิกกัน
เอ้ยไปละ
หยุดเฮ้ยหยุด
ไม่แก้วเหือน
กูบอกว่าหยุด
นางแก้วเหือน
เฮ้ย
แก้วเหือน
นี่ เอ็งทำอะไรลูกข้าวะนางแก้วเฮือน
ก็จะไปเตะมันนะสิมันว่าพ่อข้าขาเป๋ทำไมล่ะปากดีนะมึง
แค่นี้เหรอ นางแก้วเฮือน ที่คอเอ็งอะไรอ่ะ
ไม่ ข้าไม่ให้มันหรอกแม่ เขี้ยวเสือไฟมันเป็นของข้า ในเมื่อข้าหาเจอข้าก็จะไม่ให้มัน
แก้วเฮือนเชื่อแม่เถอะลูก ให้เขาไปเถอะนะเขาจะได้มาฉีดยาให้พ่อเราพ่อเราจะได้เดินได้ไงแล้วลูก พ่อเลี้ยงเขาดีจะตายเขาจะได้ยกหนี้ให้เราไงหรือเอ็งอยากจะให้เขามายึดนาฮะ
ไม่อยาก แต่ข้าไม่ให้ ยังไงยังไงข้าก็ไม่ให้ พ่อบอกว่าเขี้ยวเสือไฟเนี่ยเป็นของหายาก มันจะคุ้มครองข้าจากผีจากสัตว์ร้ายแล้วก็อันตรายทุกๆอย่างเลย
ผีบอก เขี้ยวเสือไฟอยู่บ้านไหนบ้านนั่นต้องวอดวายกันล่มจมกันไปหมดเลยลูก
ผีบอกผิด ข้าไม่เชื่อผีหรอก
แก้วเฮือน เอ็งนี่มันดื้อจริงๆนะ ข้าเนี่ยไหว้ผีสางอยู่ทุกวันน่ะผีที่ไหนจะบอกผิดบ้างอะ
แม่แม่แม่ คำแก้วเป็นอะไรก็ไม่รู้แม่มาดูคำแก้วหน่อยสิ
คำแก้ว แก้วลูก คำแก้ว คำแก้วลูก
แก้ว
คำแก้ว
แก้วแก้ว
คำแก้วคำแก้วลูก แม่แม่แก้วแม่แม่แม่ไม่อยากตายนะแม่แม่
ฝันร้ายไปหรือเปล่า
คำแก้ว โอ้ยกับไฟเนี่ยคำแก้วผิดเดือนหรือเปล่าลูก
เดี๋ยวพ่อจะไปต้มยาให้ รอพ่อก่อนคำแก้ว
คำแก้วนอนลูก
พ่อพ่อ
เดี๋ยวพ่อจะไปต้มยาให้คำแก้วก่อน
เขี้ยวเสือไฟแน่ๆเลย